ความคืบหน้าคดีครอบครองปรปักษ์บ้านอากูในส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกลักทรัพย์ทำทรัพย์เสียหายเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ต้องหาในชั้นตำรวจพนักงานสอบสวนคือปฏิเสธนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือสั่งฟ้องอัยการเรียบร้อยแล้วในชั้นอัยการก็ยอมรับสารภาพนะครับโดยนางสาวศรีพันธ์สามัคคีรวมถึงกลุ่มผู้ต้องหาคดีบุกรุกครอบครองปรปักษ์บ้านอากูรวมทั้งสี่คนนะครับพร้อมด้วยทนายความคือนายสุรศักดิ์ผู้นาคเดินทางเข้าพบอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญามีนบุรีหนึ่งคือนายอานนท์จิตตกูลนะครับตามกำหนดนัดฟังคำสั่งในคดีบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ลักทรัพย์ และพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้สรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการและพนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งในวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ทนายความของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนคือทนายสุรศักดิ์ต้องแจ้งท่านผู้ชมแบบนี้ทนายสุรศักดิ์เนี่ยไม่ใช่คนต้นเรื่องที่ไปแนะนำอะไรแบบนั้นนะครับให้ไปครอบครองปรปักษ์แต่ทนายสุรศักดิ์มาดูตอนหลังก็คือมาดูเรื่องของคดีอาญาการบุกรุกให้เท่านั้นนะครับ ทางทนายเนี่ยบอกว่าวันนี้อัยการก็จะมีคำสั่งฟ้องทันทีเลย สำหรับนางสาวพนุมาตรหนึ่งในผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จำหน่ายคดีไปขณะที่เรื่องการเจรจาอันนี้พูดคุยกับนายซันกับนางสาวอายคู่กรณีไปบ้างแล้วนะครับทนายบอกว่าลูกความตนเองเนี่ยตอนนี้บอกยอมรับผิดในส่วนที่ผิดขอเวลาแก้ไขเพราะมีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่อยากให้เหตุการณ์เนี่ยบานปลายไปมากกว่านี้นะครับ ทางอัยการครับท่านผู้ชมฮะอัยการอานนท์ท่านบอกว่าหลังจากรับตัวผู้ต้องหาแล้วคณะพนักงานอัยการครับได้มีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาความผิดเนี่ยคือบุกรุกทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์นะครับอันนี้ก็ตามที่ทางตำรวจพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้เลยเนื่องจากพิจารณาประกอบพยานหลักฐานเพราะว่ามีมูลจริงๆนะครับ โดยสัปดาห์ก่อนครับพนักงานสอบสวนทำเรื่องแจ้งเข้ามาบอกว่านางสาวพนุมาตรหนึ่งในผู้ต้องหาคือเสียชีวิตไปแล้วนะครับสั่งยุติคดีไปก็เหลือผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยเหลือสี่คนก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลมีนบุรีในวันนี้ทันทีเลย นายอานนท์อัยการบอกต่ออีกนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาในชั้นตำรวจคือชั้นสอบสวนขณะที่มาถึงชั้นนี้ชั้นอัยการเนี่ยผู้ต้องหาก็คือไม่ได้มีข้อร้องขอความเป็นธรรมใดๆทั้งยังมีความพยายามที่จะขอเจรจาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีด้วยนะครับแต่ว่าทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันครับ